สนับสนุนโดย ยาเม็ดลดกรดอะโมจิน โอ ที ซี แท็บ ขนาดบรรจุแผง สี่ เม็ด มีจำหน่ายที่ เซเว่น อีเลฟเว่น เท่านั้น นายอลงกรณ์พลบุตร รองประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์พรรคประชาธิปัตย์ประธานสถาบัน เอฟ เค ไอ ไอ และอดีตกรรมาธิการพิจารณาร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีของสภาผู้แทนราษฎรโพสต์ Facebook เรื่องวิเคราะห์ร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี หกเก้า งบประมาณในภาวะผันผวน ชี้ว่าเป็นงบประมาณที่มีเปอร์เซ็นต์ของงบประจำลดลงเล็กน้อย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อย่างน้อยก็เป็นแนวโน้มที่ดี แต่งบลงทุนลดลงมากกว่าคือ เจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่งบชำระคืนเงินกู้เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นการชำระดอกเบี้ยมากกว่าเงินต้น และยังไม่ปรากฏว่าแนวทางจะเริ่มจัดทำงบประมาณสมดุลอย่างไรเมื่อใด ซึ่งต้องรอฟังคำแถลงนโยบายงบประมาณของนายกรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่ง นายอลงกรณ์ระบุว่าบทวิเคราะห์นี้จะกล่าวถึงโครงสร้างของงบประมาณปี หกเก้า ในด้านงบประจำลงทุนชำระหนี้เงินกู้การเตรียมงบประมาณรับมือนโยบายทรัมป์ สองจุดศูนย์ และปัจจัยเสี่ยงโดยมีข้อสังเกตและข้อเสนอแนะการประกอบพิจารณา ทั้งนี้ไทม์ไลน์ของกระบวนการพิจารณาร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปี หกเก้า มีกำหนดเข้าสู่การพิจารณาของคณะรัฐมนตรี ยี่สิบ พฤษภาคม หกแปด จากนั้นเข้าสู่กระบวนการของสภาผู้แทนราษฎรวาระที่หนึ่ง วันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ พฤษภาคม หกแปด และวาระที่สองถึงสาม สิบสามถึงสิบห้า สิงหาคม หกแปด เป็นกำหนดการเท่าที่ยืนยันขณะนี้ ประเด็นสำคัญของร่างพรบงบประมาณปี หกเก้า โครงสร้างและวงเงินงบประมาณวงเงิน สามจุดเจ็ดแปด ล้านล้านบาท เพิ่มขึ้นจากปีก่อน สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย ล้านบาท แบ่งเป็นรายจ่ายประจำ สองจุดหกห้า ล้านล้านบาท ลดลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ รายจ่ายลงทุน แปดแสนหกหมื่นสี่พันเจ็ดสิบเจ็ด ล้านบาท ลดลง เจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ รายจ่ายชำระคืนเงินกู้ หนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อย ล้านบาท เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ งบขาดดุล แปดแสนหกหมื่น ล้านบาท ภายใต้โครงสร้างงบประมาณเช่นนี้มีข้อสังเกตที่ควรไตร่ตรอง การลดรายจ่ายลงทุนอาจกระทบโครงการพัฒนาขนาดใหญ่ โดยเฉพาะโครงสร้างพื้นฐานดิจิตอลพลังงาน ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของแผนฟื้นฟูเศรษฐกิจหลังวิกฤต การเพิ่มวงเงินชำระหนี้สะท้อนภาระหนี้สาธารณะที่สูงขึ้น ซึ่งต้องจับตาการบริหารจัดการเพื่อไม่ให้กระทบความมั่นคงทางการคลังระยะยาว การเตรียมงบประมาณรับมือวิกฤตเศรษฐกิจจากผลกระทบของนโยบายทรัมป์ สองจุดศูนย์ จากกรณีสหรัฐขึ้นภาษีสินค้านำเข้าจากไทย สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ส่งผลให้ภาคส่งออกและอุตสาหกรรมได้รับผลกระทบหนัก คาดว่า จี ดี พี จะปรับลดเหลือ สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือต่ำกว่า สองเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้ขึ้นกับผลการเจรจาระหว่างไทยกับสหรัฐ ซึ่งเป็นไปได้สูงที่รัฐบาลจะใช้กลไกคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปี หกเก้า ของสภาปรับโอนงบประมาณจากรายการไม่จำเป็นเข้างบกลาง สองหมื่นห้าพัน ล้านบาทตามที่ปรากฏเพื่อรับมือความผันผวนทางเศรษฐกิจ อย่างไรก็ตามการไม่ปรับแก้ในชั้นครม.อาจทำให้การขาดรายละเอียดแผนรองรับที่ชัดเจนเช่นการจัดสรรงบประมาณเพื่อช่วยเหลือ เอส เอ็ม อี ที่ได้รับผลกระทบจากภาษีสหรัฐและอาจถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่างบกลางที่เพิ่มขึ้น สองหมื่นห้าพัน ล้านบาทจะเป็นการตีเช็คเปล่าไม่มีแผนรายละเอียดในการตรวจสอบโดยรัฐสภาระหว่างการพิจารณางบประมาณซึ่งรัฐบาลและสำนักงบประมาณควรสร้างความชัดเจนให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ข้อสังเกตและข้อเสนอแนะร่างพรบงบประมาณปี หกเก้า เป็นงบประมาณขาดดุลต่อเนื่องมุ่งเน้นการรักษาเสถียรภาพเศรษฐกิจระยะสั้นผ่านการกระตุ้นเศรษฐกิจการใช้จ่ายภาครัฐเป็นงบประมาณในภาวะผันผวนมีข้อสังเกตและข้อเสนอแนะได้แก่งบกลางการจัดสรรงบเพื่อรับมือวิกฤตยังคลุมเครือสามารถแก้ไขโดยเพิ่มความโปร่งใสด้วยการเปิดเผยข้อมูลงบประมาณแบบเรียลไทม์ผ่านแพลตฟอร์ม Open Data งบประจำรายจ่ายงบประจำลดลงแม้เพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ถือเป็นสัญญาณบวกควรดำเนินการต่อในงบประมาณถัดไปอย่างต่อเนื่อง งบลงทุนการลดลงของงบลงทุนอาจกระทบการเติบโตระยะยาวงบประมาณที่ไม่คุ้มค่าควรชะลอไว้ก่อนได้แก่โครงการลงทุนที่ไม่เร่งด่วนเช่นโครงการก่อสร้างขนาดใหญ่ที่ยังไม่จำเป็นต้องดำเนินการทันทีหรือไม่สอดคล้องกับสถานการณ์เศรษฐกิจเพื่อรอให้เศรษฐกิจฟื้นตัว และโครงการที่ยังไม่มีแผนรองรับการใช้งานอย่างชัดเจนหรือโครงการที่ใช้งบประมาณสูงแต่มีผลตอบแทนทางเศรษฐกิจต่ำหนี้สาธารณะหนี้สาธารณะเพิ่มขึ้นต่อเนื่องปี หกสี่ มีสัดส่วน หกสิบสองจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี และปี หกเก้า จะเพิ่มใกล้แต่เพดาน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ทั้งนี้หนี้สาธารณะรวมเมื่อถึงปี หกเก้า คาดว่าจะสูงถึง สิบสามจุดหก ล้านล้านบาทเป็นภาระหนักของประเทศเสมือนโคลนติดล้อความเสี่ยงของประเทศความเสี่ยงจากปัจจัยภายนอกเช่นภูมิรัฐศาสตร์ ภูมิอากาศเปลี่ยนแปลง และภูมิเศรษฐศาสตร์เช่นสงครามการค้าความผันผวนทางเศรษฐกิจเงินเฟ้อและอัตราแลกเปลี่ยนผันแปรเร็วและแรงมากขึ้นอาจทำให้รายได้ประเทศจากภาษีและการพาณิชย์ลดลงและกดดันให้ต้องกู้หนี้สาธารณะเพิ่มจึงควรเตรียมงบประมาณให้พร้อมสำหรับการรับมือและปรับตัวความยั่งยืนของงบประมาณและการคลัง ควรมีแนวทางการจัดทำงบประมาณแบบสมดุลในคำแถลงนโยบายงบประมาณต่อสภาตัดงบประมาณรายจ่ายที่ไม่จำเป็นและไม่คุ้มค่าปรับลดงบประจำและเพิ่มงบลงทุนควรเริ่มเตรียมแผนการปฏิรูประบบงบประมาณแบบใหม่โดยจะทำงบประมาณจากฐานศูนย์ ถ้ามีความพร้อมควรเริ่มในปีงบประมาณ เจ็ดสิบ หากรัฐบาลสามารถบริหารงบประมาณในภาวะผันผวนด้วยความโปร่งใสใช้เทคโนโลยีและเพิ่มการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วนจะช่วยลดความเสี่ยงและเพิ่มประสิทธิภาพการใช้งบประมาณได้อย่างคุ้มค่าภาษีของประชาชนมากขึ้น